นี่เป็น รอยเกวียน ดูรอยเกวียน
Chand Chand Maharaj.
สวัสดีครับ อืม เออ เออ นี่เป็นรอยเกวียนใน การค้าขาย ค้าขายในสมัยพุทธกาล ใช่ใช่คือ สมัยก่อนเนี่ยอนาถบิณฑิกเศรษฐี <coughs> ได้ มีเพื่อน อยู่ที่เมืองแคว้นมคธอีกครับ ก็มาค้าขายเสร็จแล้วก็ มีวันหนึ่งเพื่อนไม่มาต้อนรับก็โกรธให้เพื่อน เพื่อนก็บอกว่าที่ที่นั่นก็ไม่ต้อนรับก็เพราะว่า ทำบุญทำบุญ เสร็จแล้วก็เลยอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ได้ มา ทำบุญ แล้วก็ได้ฟังธรรมได้ฟังธรรมก็ได้สำเร็จ โสดาบันก็จึงนิมนต์พระพุทธเจ้าไปที่ แคว้นโกศล ดังนั้นร่องรอยการ ค้าขายแคว้นโกศลกับแคว้นมคธเนี่ยก็จึงมีความสัมพันธ์กัน เพราะว่า น้อง ของพระเจ้าพิมพิสารก็ไปแต่งงานกับ พระเจ้าปเสนทิโกศล น้องของพระเจ้าปเสนทิโกศลก็มาแต่งงานกับพระเจ้าพิมพิสาร ก็คืออชาตกุมารนะอชาตกุมารฉะนั้นก็เศรษฐีสมัยก่อนเขาก็ค้าขายใน เอาเป็นลักษณะ แบบนี้
ยังอยู่เลย
ก็ยังอยู่
เป็นหินไปแล้วนะ
เป็นหินเป็นหิน เป็นหินการล่องรอย มันก็คุกก่อนตามสภาพ